เมื่อไหร่ที่บ้านคุณมีปัญหา เราคือฮีโร่ของคุณ ท่อน้ำแตก ท่อน้ำรั่ว เมื่อเกิดน้ำรั่วซึมแล้ว ปั๊มน้ำจะทำงานไม่หยุด หรือเดินหยุด เดินหยุดตลอดเวลา แบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพของผู้อาศัยแน่นอน ถ้าเราแก้ปัญหาไม่ถูกจุดปัญหาเหล่านี้จะไม่มีวันจบเลยครับ
การให้บริการของ CPACPipeSolution เรามีบริการสำรวจพื้นที่บริเวณหน้างาน ด้วยเครื่องมือกล้อง Endoscope เพื่อตรวจเช็คการชำรุดของระบบสุขาภิบาล
CPACPipeSolution ทำได้ครบจบทุกเรื่องสุขาภิบาลภายในบ้าน โดยทีมงานมืออาชีพครับ ติดตามให้ดีนะครับ